คูโบต้า L4508 นะครับผมตัวรถใบดันผาน 5 นะครับ ใบเกรดใหม่นะครับ ยางหน้า 80-90% เลยนะครับ นี่ยางหลังนะครับผม ผานสวยนะครับ ผานเต็มๆผานสวยเลย มาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องแน่นดีนะครับ ครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับผม รถสวยครับผมเช็คพร้อมใช้แล้วทำสีสวยงามเลยนะครับ ตัวรถใบดันผาน 5 นะครับผม ราคา 219,000 บาทเท่านั้นนะครับ 219,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจเข้ามาดูรถกันได้นะครับอำเภอวังสามหมออุดรธานีโทร 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับผม คูโบต้า L4508 นะครับตัวรถใบดันผาน 5 นะครับ 219,000 บาทเท่านั้นครับสวยๆอย่างนี้ นะครับ ใครหาไปใช้รีบเลยนะครับคันนี้